ช็อกโลกบอลนักเรียนไทยต้องสะเทือนเมื่อเจ็ดนักเรียนไทยกลายเป็นตำนานหน้าใหม่ที่ถูกพูดถึงไปทั่วประเทศ การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเกมกีฬา แต่คือความภาคภูมิใจของชาติความมุ่งมั่นความอดทนและการรวมพลังที่ทำให้สนามศุภชลาศัยกลับมามีชีวิตอีกครั้งในรอบกว่า สี่สิบ ปีเสียงเชียร์ดังกึกก้องทั่วสนาม เหมือนย้อนเวลากลับไปในยุคที่ฟุตบอลนักเรียนคือศูนย์กลางของความสนุกความฝันและความหวังของเยาวชนไทยทั้งประเทศ การแข่งขันในครั้งนี้เกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศที่เร้าใจที่สุดในประวัติศาสตร์ ความดุเดือดของเกมที่ออกอากาศผ่านช่อง เจ็ดHD ทำให้ผู้ชมทั่วประเทศจับตามองไม่ต่างจากเกมฟุตบอลอาชีพระดับชาติ นักเรียนไทยทั้ง เจ็ด คนที่สร้างชื่อในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักฟุตบอลทั่วไป แต่คือเด็กที่มีหัวใจนักสู้มีจิตวิญญาณของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาพวกเขาเริ่มต้นจากสนามเล็กในโรงเรียน จากการฝึกซ้อมในตอนเช้าท่ามกลางแสงแดดและเหงื่อที่ไหลริน พวกเขาเชื่อมั่นว่าความฝันจะไม่ไกลเกินเอื้อม และวันนี้ความพยายามนั้นได้กลายเป็นความจริง ความสามารถของทั้งทีมทำให้ผู้ชมหลายคนถึงกับพูดว่า นี่แหละคืออนาคตของฟุตบอลไทย เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มดังขึ้นสนามศุภชลาศัยก็กลายเป็นเวทีแห่งตำนานเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดตั้งแต่นาทีแรก การเล่นของทีมไทยเต็มไปด้วยเทคนิค ความเข้าใจเกมและการประสานงานที่ยอดเยี่ยมจังหวะการผ่านบอลการเคลื่อนที่และการทำประตูถูกออกแบบมาอย่างมีชั้นเชิง ราวกับดูทีมระดับชาติที่ลงมาเล่นในสนามของนักเรียน แต่สิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วประเทศต้องตะลึงไม่ใช่แค่ฝีเท้าแต่คือหัวใจของนักเตะทั้งเจ็ดคนที่ไม่เคยยอมแพ้แม้จะถูกกดดันจากคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ช่อง เจ็ดHD ถ่ายทอดเกมนี้อย่างยิ่งใหญ่ผู้บรรยายถึงกับเอ่ยปากว่า นี่คือเกมประวัติศาสตร์ที่เราจะไม่มีวันลืม ทุกจังหวะการเล่นถูกจับตาทุกเสียงเชียร์สะท้อนให้เห็นพลังของเยาวชนไทยที่กำลังสร้างชื่อในระดับประเทศช็อตไฮไลท์ที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดคือจังหวะที่ทีมไทยทำประตูสุดสวยจากการประสานงานเพียงสามจังหวะก่อนบอลพุ่งเข้ามุมบนสุดของประตู เสียงเฮดังลั่นทั่วสนามและภาพของนักเรียนทั้งเจ็ดคนที่วิ่งเข้าไปกอดกันกลายเป็นภาพที่อบอุ่นและทรงพลังที่สุดของค่ำคืนนั้น การแข่งขันครั้งนี้มีความหมายมากกว่าชัยชนะเพราะมันคือการฟื้นคืนของฟุตบอลนักเรียนที่เคยรุ่งเรืองเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนในยุคนั้นสนามศุภชลาศัยคือจุดเริ่มต้นของนักเตะระดับตำนานหลายคน เช่นปิยพงษ์ผิวอ่อนหรือเฉลิมวุฒิสง่าพลแต่หลังจากนั้นฟุตบอลนักเรียนเริ่มเงียบหายไปจากกระแสหลักทว่าปีนี้การกลับมาของฟุตบอลเจ็ดคนในรูปแบบใหม่กลับมาพร้อมพลังแห่งความหวังและความตั้งใจที่จะผลักดันให้เยาวชนไทยกลับมามีเวทีแสดงศักยภาพอีกครั้ง เกมในรอบชิงเป็นสิ่งที่ผู้ชมทั่วประเทศรอคอย ทีมไทยต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งจากโรงเรียนชั้นนำที่เต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดี แต่สิ่งที่ทำให้ทีมไทยแตกต่างคือการเล่นอย่างมีวินัย และจิตใจที่ไม่ยอมแพ้แม้จะตามหลังในครึ่งแรกแต่เด็กๆก็กลับมาในครึ่งหลังด้วยพลังที่เหนือความคาดหมาย การต่อบอลที่เฉียบขาดการยิงประตูจากระยะไกลที่แม่นยำ และการเซฟของผู้รักษาประตูที่กลายเป็นไฮไลท์ของทั้งทัวร์นาเมนต์ ทุกวินาทีในสนามคือการต่อสู้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินวัย สิ่งที่ทำให้ผู้ชมซาบซึ้งที่สุดคือเรื่องราวเบื้องหลังของนักเตะเหล่านี้ หลายคนมาจากครอบครัวธรรมดาบางคนต้องช่วยพ่อแม่ทำงานหลังเลิกเรียน แต่ไม่มีใครยอมแพ้ต่อโชคชะตาพวกเขายังมุ่งมั่นฝึกซ้อมทุกวัน เพราะเชื่อว่าฟุตบอลคือเส้นทางที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ การที่ได้ลงเล่นในสนามศุภชลาศัย ซึ่งเป็นสนามประวัติศาสตร์ของประเทศ ถือเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับพวกเขา และเมื่อชัยชนะมาถึงน้ำตาของนักเตะครูฝึกและผู้ปกครองที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ก็ไหลออกมาพร้อมกัน หลังเกมจบช่อง เจ็ดHD ปล่อยคลิปไฮไลท์ที่กลายเป็นไวรัลในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ผู้คนแห่แชร์คลิปนี้ไปทั่วสื่อสังคมออนไลน์ คอมเมนต์เต็มไปด้วยคำชื่นชม เด็กไทยสุดยอด นี่แหละเลือดนักสู้ของจริง ฟุตบอลไทยยังมีอนาคต จนแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลนักเรียน เจ็ด คนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ บางคนถึงกับบอกว่าการแข่งขันนี้ให้ความรู้สึกเหมือนได้ดูฟุตบอลโลก เพราะทุกวินาทีเต็มไปด้วยอารมณ์ ความเข้มข้นและความภูมิใจในชาติ สนามศุภชลาศัยที่เคยเงียบเหงาในบางช่วงเวลากลับมาคึกคักอีกครั้ง ผู้คนต่างพากันพูดถึงความยิ่งใหญ่ของบรรยากาศในวันนั้น เสียงกลองเชียร์ เสียงตะโกน สู้สู้ไทยแลนด์ ดังก้องไปทั่วทุกมุมสนาม แฟนบอลหลายคนบอกว่าไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานกว่า สี่สิบ ปีความรู้สึกของวันนั้นคือความสุขบริสุทธิ์ที่เกิดจากพลังของเยาวชน ที่แสดงให้เห็นว่าความสามัคคีและความมุ่งมั่นสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริง นอกจากความสำเร็จในสนามแล้วการแข่งขันครั้งนี้ยังส่งผลให้หลายหน่วยงานเริ่มหันมาให้ความสนใจกับฟุตบอลนักเรียนมากขึ้น โรงเรียนต่างๆทั่วประเทศเริ่มเปิดโครงการฝึกฟุตบอลเยาวชน โดยใช้แรงบันดาลใจจากทีมที่สร้างชื่อในสนามศุภชลาศัย เด็กๆรุ่นใหม่เริ่มพูดกันว่าอยากเป็นเหมือนพี่ๆทีมนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้หยุดแค่ที่สนาม แต่ได้จุดประกายความฝันให้กับคนทั้งรุ่น ในมุมของโค้ชที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ท่านเล่าว่าความลับของทีมนี้คือ ความรักในฟุตบอล เด็กๆเล่นด้วยใจไม่ได้คิดถึงชื่อเสียงหรือรางวัล แต่ทุกคนอยากพัฒนาตัวเองอยากเห็นทีมชนะเพราะมันคือความสุขของพวกเขาการฝึกซ้อมทุกวันเริ่มตั้งแต่ตีห้าและจบตอนค่ำ ทุกคนต้องแบ่งเวลาเรียนแอร์และเล่นอย่างสมดุล โค้ชบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือวินัยและหัวใจ ถ้ามีสองอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ หลายคนในวงการฟุตบอลมองว่าทีมนี้อาจเป็นรากฐานสำคัญของฟุตบอลอาชีพในอนาคต เพราะศักยภาพที่พวกเขาแสดงออกมานั้นเหนือกว่านักเรียนทั่วไป การอ่านเกมที่เฉียบแหลมการเคลื่อนที่แบบเป็นระบบและความกล้าในการเผชิญหน้ากับทีมใหญ่ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง สื่อกีฬาหลายสำนักเริ่มเรียกพวกเขาว่า ตำนานเจ็ดคน เพราะนี่คือทีมที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการฟุตบอลนักเรียนไทย หลังจากการแข่งขันทีมได้รับเชิญให้ไปออกรายการโทรทัศน์และสัมภาษณ์พิเศษหลายรายการ เด็กๆต่างพูดตรงกันว่า เราอยากให้ฟุตบอลนักเรียนกลับมาดังอีกครั้ง พวกเขาอยากเห็นเพื่อนๆทั่วประเทศมีโอกาสได้ลงเล่นในสนามใหญ่แบบนี้ อยากให้มีคนสนับสนุนมากขึ้นเพื่อที่ความฝันของเยาวชนไทยจะไม่หยุดอยู่แค่การเป็นตำนาน แต่จะกลายเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยในระดับโลก สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือการที่แฟนบอลทุกวัยมาร่วมชมเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมมัธยมหรือผู้ใหญ่ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนกันว่านี่คือการคืนชีพของฟุตบอลไทยในแบบที่เราคิดถึง ไม่มีการแบ่งทีมไม่มีการแบ่งโรงเรียนมีแต่เสียงหัวเราะและน้ำตาแห่งความภูมิใจ เกมนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่คือเรื่องราวของความสามัคคี ความรักและพลังของคนไทยที่รวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อแสงไฟในสนามเริ่มดับลงผู้คนยังคงไม่ยอมกลับเสียงเพลงเชียร์ยังคงดังอยู่ผู้ชมหลายคนถ่ายรูปกับนักเตะทั้งเจ็ดคนที่กลายเป็นฮีโร่ชั่วข้ามคืน เด็กๆเหล่านี้ไม่ได้แค่ชนะในเกมแต่ชนะใจคนทั้งประเทศพวกเขาได้พิสูจน์ว่าฟุตบอลไม่ได้อยู่แค่ในสนามแต่มันอยู่ในหัวใจของทุกคนที่รักมัน วันนี้ชื่อของทีมฟุตบอลนักเรียนไทย เจ็ด คนถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสนามศุภชลาศัยอย่างงดงาม พวกเขาได้จุดไฟแห่งความฝันให้ลุกโชนอีกครั้งในหัวใจของเยาวชนทั่วประเทศ และเมื่อพูดถึงตำนาน สี่สิบ ปีแห่งสนามศุภชลาศัยคนจะนึกถึงค่ำคืนนั้น ค่ำคืนที่เด็กเจ็ดคนทำให้คนทั้งชาติกลับมารักฟุตบอลอีกครั้ง และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ที่จะตามมาในอนาคตเพราะเมื่อหัวใจแห่งฟุตบอลไทยเต้นแรงอีกครั้ง ไม่มีสิ่งใดจะหยุดมันได้อีกแล้ว